กราบสวัสดีท่านผู้ชม แล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ มาเจอยโสธราอีกแล้วนะคะ วันนี้ภาคเช้านะคะ ก็ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ ต้นเดือนมกราคมนะคะ พุทธศักราช 2566 เนาะ ปี 2023 นะ ปีกระต่ายเนาะ ค่ะ ก็ฝนตกมาก็ระวังสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ก็ใส่เสื้อมะฮ่อมสีแดงเนาะ ชุดแดงวันนี้นะคะ มาวันนี้เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของการบูชานะคะ การบูชาพระโสฬสมงคล พระโสฬสมงคล หรือพระมงคลมหาลาภนะคะ ของคุณแม่บุญเรืองโตบุญเติม หรือวิธีการปฏิบัตินะคะ แบบฉบับของอาจารย์ yasothara นะคะ ว่าอาจารย์ yasothara ปฏิบัติอย่างไรนะคะ ทำใจอย่างไร หรือมีแนวทางวิธีทางอย่างไรเมื่อพระโสฬสะหรือพระมงคลมหาลาภได้เข้ามาหาอาจารย์นะคะ เริ่มต้นด้วยที่อาจารย์ทำคลิปนะคะที่แล้วนะคะ แล้วก็อาจารย์ได้พูดไปในประโยคหนึ่งว่านะคะ อาจารย์ก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสต่อคุณแม่บุญเรืองโตบุญเติมนะคะ จากที่ได้เห็นทางเพจนะคะ คุณแม่บุญเรืองเติมบุญนะคะ หรืออะไรต่างๆนี่แหละนะคะ แล้วก็มีคนออกมาทำ YouTube นะคะ คุณแม่มากมายเหลือเกิน เราก็เลยเกิดการศึกษาขึ้นมาว่า เอ๊ะอุบาสิกาท่านนี้เป็นใครนะคะ เขาเป็นใคร ทำไมเขาถึงมีชื่อเสียง ทำไมเขาถึงเป็นที่ยอมรับของวงการพระเครื่องนะคะ อะไรก็ตามที่วงการพระเครื่องเนี่ยให้การยอมรับนะคะ แปลว่าสิ่งนั้นย่อมมีมูลค่าหรือมีคุณค่าแน่นอนนะคะ ทีนี้พอเวลาเราได้ไปศึกษานะคะ เราก็ได้เห็นถึงว่าท่านนะคะเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ จนมีจิตเหนือโลกนะคะ มีกฤดาภินิหารนะคะ มีความมหัศจรรย์ทางจิต รู้ใจคนโน่นนี่นั่นได้ จนว่าท่านได้นำพระธรรมเนี่ยนะคะออกมาช่วยคนโดยการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนาะ บำบัดทุกข์บำรุงสุข เพราะอาจารย์เชื่อนะคะว่าการที่อาจารย์ออกมาไลฟ์ การที่อาจารย์ออกมาพูดหรือมาอัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ได้เผยแผ่ลงไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกรรมของอาจารย์เหมือนกันนะ ถ้าอาจารย์พูดดีนะคะ ก็จะเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับอาจารย์ แต่ถ้าอาจารย์พูดไม่ดีนะคะ พูดแบบไม่มีศีลธรรมเนาะ ไม่มีอะไรโน่นนี่นั่น อาจารย์ก็เชื่อว่าผลที่จะตามมานะมันก็จะไม่ดีเหมือนกัน ดังนั้นการทำคลิปแต่ละอย่างที่เราพูดไปถึง บุคคลผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ว่าแต่จะเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า คำสอนทางศาสนาหรือหลักธรรมอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ ต้องพูดให้ถูก ต้องพูดให้ถูกต้อง ต้องพูดให้ถูกตามหลักการและเหตุผล อย่าคาดเดาตามความรู้สึกหรือตามความเชื่อของตนเองนะคะ แต่คลิปนี้อาจารย์จะเล่าในฐานะอาจารย์ได้รับประสบการณ์ตรงนะคะ จาก พระมงคลมหาลาภ แล้วก็วิธีการปฏิบัติของอาจารย์ โดยไม่ใช่เป็นรูปแปลงแผนผังว่าปฏิบัติอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ผลกันทุกคนทุกคนไม่ใช่นะคะ อาจารย์ มีเพื่อนนะคะที่เขาเป็นเซียนพระ แล้วก็พระไหนแท้ไม่แท้โน่นนี่นู่นเนี่ยเขาก็แนะนำอาจารย์ได้ เขาก็บอกว่าพระนี่เป็นของคุณแม่บุญเรือน แต่ทำไมอาจารย์ถึงรู้สึกอยากได้ แล้วก็หยิบเอาพระนี้มา ท่านก็บอกว่าอ่ะถ้าอยากได้ก็ให้ว่าอย่างนั้นเนาะ ท่านเองก็ไม่ได้เล่นคุณแม่บุญเรือนอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าคุณแม่บุญเรือนเป็นใครโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะ ค่ะ ก็เอามาไว้กับตัวเองก่อนนะคะ แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งอาจารย์ก็เลยรู้สึกว่า ช่วงนั้นก็เลยรู้สึกว่าล่ำซำความหมายของคำว่าล่ำซำคือพอมีอันจะกินบ้างนะคะ ก็เลยเอ๊ะอยากจะได้พระผงอะไรเนาะที่จะไปเลี่ยมทองนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย เพื่อนของอาจารย์ก็เลยแนะนำว่าเอาคุณแม่บุญเรือนซิจากนั้นอาจารย์ก็เลยเริ่มศึกษาก่อน เพราะว่าการที่เราเอาพระไปเลี่ยมทองเนี่ยนะคะ เราไม่คิดที่จะไปแกะทองขาย เราคิดว่าจะให้เป็นสมบัติของเราของลูกหลานเราสืบต่อไปในอนาคตการ ตราบจนบุญวาสนาบารมีของเรายังครอบครองไว้ได้อยู่นั่นเองเนาะอาจารย์เป็นคนแบบนี้นะ ฉะนั้นการที่เราจะเอาพระมาเลี่ยมทองเนี่ย เราไม่ใช่มาเลี่ยมเพื่อเอาไปขายหรือให้เกิดมูลค่า แต่เราเอามาเลี่ยมเพื่อให้เป็นของขวัญกับตัวเอง เวลาเรา จะเดินทางไกลจะออกงาน งานสังคม งานมีหน้ามีตาน่ะ เราก็ต้องศึกษาพระนิดนึงโอเคเนาะ ทีเนี้ยอาจารย์ก็เลี่ยมมาแล้วอาจารย์ก็ศึกษาไปนะคะอาจารย์ก็เลยรู้สึกศรัทธาท่านลึกๆ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าท่านเป็นใครเขาว่าโอ้เป็นผู้หญิงที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยแปลว่าจิตเนี่ยก็คงจะต้องแบบแน่นอนพอควรแหละการแบกรับภาระหน้าที่บ้านเรือนอยู่เนี่ยแล้วอยู่ๆไปปฏิบัติได้เนี่ยมันยิ่งกว่าพระที่จะต้องตัดขาดจากโลกข้างนอกแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะ มันต่างกันเนี่ยฉะนั้นความเข้มข้นทางจิตที่จะก้าวเข้าสู่กระแสธรรมเนี่ยจึงค่อนข้างมีพลังมาก เพราะว่ามนุษย์ที่อยู่โลกข้างนอกเนี่ยมันมีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลนู่นนี่นั่นแล้วมันเห็นทุกข์เห็นโทษ เห็นความเบื่อหน่ายมากมาย ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นตัวกด มันเป็นตัวกดให้จิตญาณของคนที่อยากปฏิบัติธรรมเนี่ยอยากหลุดพ้น อยากพ้นจากภาวะความทุกข์ เหมือนกับคนติดคุกนะคะ แล้วก็อยากออกจากคุกอยากเป็นอิสระนั่นแหละ มันก็เลยมีพลังต่างกันจากคนที่เขาอยู่นอกคุกแล้วก็จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะ ความคิดของอาจารย์เนาะ จากนั้นอาจารย์ได้มาอาจารย์ก็สวดมนต์ไหว้พระภาวนาทำสมาธิสวดมนต์นั่นแหละ ปกติของอาจารย์เอง แต่พอเวลาอาจารย์จะอธิษฐานอย่างไรนะคะ อาจารย์จะมีผ้าขาว 1 ผืนนะคะ แล้วก็ดอกไม้ 5 ดอก หรือบางครั้งอาจารย์ก็ใช้ดอกไม้ 10 ดอก ก็เหมือนตีว่าอาจารย์บูชาขันธ์ห้านะคะ ก็จะมีดอกไม้ 5 ดอกหรือ 10 ดอก เป็นดอกไม้ขาวหรือดอกบัวก็ได้ หรือดอกดาวเรืองทั้งหมดก็ได้ แต่อาจารย์ก็จะเน้นดอกไม้สีขาวที่มีกลิ่นหอมเนาะนะคะ แล้วก็ธูปนะคะ ก็จะเป็น 5 เทียนขาวก็จะเป็น 5 นะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะตั้งจิตอธิษฐานโดยนำคุณแม่เนี่ย นำพระมงคลมหาลาภเนี่ยวางไว้ แล้วก็ตั้งจิตสวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อย แล้วก็ขอขมาเรียบร้อย และอาจารย์ก็จะอธิษฐานจิตก่อนที่จะก้าวเข้าสู่สมาธิ อาจารย์ก็อาจจะอธิษฐานจิตเรื่องอะไรก็ได้ เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ติดขัด แล้วก็อาจารย์รู้สึกว่าอยากจะผ่านพ้นสิ่งนั้นไปอย่างเงี้ย ให้เรามีปัญญา ให้เรามีวิชา ให้เรามีความรู้ ให้เรามีพลังอาถรรพ์ที่จะก้าวเข้าสู่เรื่องนี้แล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วก็ให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ดีมาก ได้ผลตอบรับที่ดีมาก เกิดผลเกิดกำไร เกิดบุญญาราศีเกิดขึ้นกับเรานะคะ เราก็หลังจากนั้นก็จะวางขันลงนะคะ ที่หน้าพระเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะเริ่มทำวิปัสสนาโดยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อาจารย์จะทำสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมง บางทีก็ชั่วโมงกว่าอย่างเงี้ยเนาะ เพราะอาจารย์ชอบนั่งสมาธิอยู่แล้ว หลังจากนั้นอาจารย์ออกจากสมาธิเสร็จอาจารย์ก็จะแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อน แล้วก็แผ่เมตตาให้บรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็อธิษฐานจิตอีกรอบนึงนะคะ โดยพูดเป็นภาษาไทยนี่แหละนะคะ ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาน้อมถึงพระรัตนตรัย ขอบูชาไปถึงคุณพระโสดาบัน คุณพระสกทาคามี คุณพระอนาคามี คุณพระอรหันตา ขอบูชาไปถึงคุณพระบิดาพระมารดา ผู้เป็นบุพการี ผู้เป็นพรหมของลูกนะ ผู้เป็นผู้ให้ทุกอย่างแก่ลูก และขอบูชาไปถึงครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนข้าพเจ้าให้รู้จักผิดชอบชั่วดีบาปบุญคุณโทษนะคะ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ ขอบคุณตนเอง ขอบคุณลมหายใจนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยความเป็นสุขนะคะ แล้วเราก็อธิษฐานคุณแม่ ขอบารมีนะคะ พระรัตนตรัย ขอพลังบารมีแห่งเทพพรหม และขอพลังบารมีแห่งท้าวมหาพรหม องค์อมรินทร์นะคะ แล้วก็พระมงคลมหาลาภ และผู้สร้างคุณแม่บุญเรือน ตลอดจนถึงบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่มีฤทธิ์ มีฌาน มีญาณ มีทาน มีศีล มีภาวนา มีสมาธิ มีปัญญา ที่ประจุอธิษฐานจิตลงสู่พระมงคลมหาลาภเนี้ย จงแผ่ฉัตรพรรณรังสี คุ้มครองรักษาข้าพเจ้าในวันนี้นะ ขอให้ข้าพเจ้ากระทำการนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยอัศจรรย์เถิดนะคะ เท่านี้อาจารย์ก็สวมพระนั้นไปนะคะ แล้วก็ออกไปทำงานนะคะ เพียงเท่านั้นเองนะคะ ที่อาจารย์ทำประจำ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำประจำ แล้วก็ต้องทำให้มันสม่ำเสมอ และรู้สึกว่าเราจะต้องทำขาดมันไม่ได้ นั่นก็คือการสวดมนต์นะคะ การสวดมนต์นะคะ แล้วก็การถวายเครื่องไหว้ อย่างเช่น เราอาจจะถวายบายศรีนะคะ ชุดใหญ่ อย่างเช่น อาจจะเป็นบายศรีที่เขาทำขึ้นเป็นขันเป็นอะไรนะ ที่ขายตามท้องตลาดในเมืองนะ มีเยอะแยะ เราเอามาไหว้นะคะ ให้ประจำ ให้มีของไหว้ตลอดนะคะ แล้วก็อาจจะมีเทียนไฟฟ้าจุดนะ เวลาเราสวดมนต์ไหว้พระให้เกิดแสงสว่าง แล้วเราเห็นแล้วมันรู้สึกภาคภูมิใจ มันรู้สึกมีพลัง มันรู้สึกดีนะคะ ต่อตัวเราอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ มันก็จะเกิดพลังขึ้น อาจารย์ปฏิบัติอย่างนี้ทุกๆ ครั้งนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วก็ได้นำลักษณะของการวางแผนของอาจารย์เนี่ยเอาไปใช้นะคะ เผื่อจะเกิดประโยชน์ ไม่ต้องมีอะไรมากค่ะ มีเพียงเครื่องบูชา ดอกไม้ธูปเทียนบายศรีนะคะ แล้วก็บางครั้งถ้าเราอยากจะถวายหน่อย ถ้าเรามีรูปคุณแม่นะคะ ประจำอยู่ที่หิ้งของเราแล้วนะคะ ก็อาจจะถวายหมากพลูนะคะ แล้วก็ถวายน้ำนะคะด้วย แล้วก็เสริมด้วยผลไม้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะคะ หรือเสริมด้วยบายศรีก็ดี มันเหมือนเป็นการลักษณะบอกตนเองว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติแล้วนะ เราน้อมนำเอาสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์บางอย่างมาไว้แล้ว เราต้องบูชา ไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นเขาว่าดี เอาภาพมาแขวนไว้ในบ้าน แล้วเราก็จะดีนู่นดีนี่ เห็นนู่นเห็นนี่ของเรา มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ทุกอย่างมันอยู่ที่การบูชา ทุกอย่างอยู่ที่การปฏิบัติ แล้วก็ทุกอย่างอยู่ที่พลังจิตของเรา ดังนั้นถ้าพลังจิตของเรามีอำนาจ เราฟูมฟัก เราบ่มเพาะปฏิบัติทุกวัน ถ้าเราปรารถนาโชคลาภ นะคะ ถ้าอาจารย์ปรารถนาความมีโชคความมีลาภเนี่ย อาจารย์ก็จะพยายามทำทาน อาจารย์จะพยายามทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วสิ่งที่อาจารย์หนีไปไม่ได้เลย หนีไปไม่ อาจารย์จะต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อบุพการีนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจารย์แบบเทิดทูนนะคะ เป็นสิ่งที่อาจารย์เทิดทูนบูชาอยู่นะคะ ตลอดเวลานะคะ กลับบ้านก็จะต้องมีข้าวของเงินทองไปให้พ่อให้แม่ ดูแลท่านให้ดีนะคะ แล้วก็อย่า กล่าวจาบจ้วงล่วงเกินนะคะ คำใดควรไม่ควร และเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำให้ท่านต้องทุกข์ใจหรือคิดมากในเรื่องของเรา เราต้องพูดว่ามี ว่าได้ ว่าเป็น ว่าโอเค มีความสุข แฮปปี้นะคะ เวลาเราทำบุญกับพ่อกับแม่ เราให้พ่อให้แม่มอบความสุข แล้วก็มอบความจริงใจให้กับท่านเนี่ย สิ่งที่เราจะได้รับมา เราจะได้เป็นร้อยเท่าพันเท่าคูณทวี อาจารย์เชื่อว่ามนุษย์ถ้ามีความกตัญญูรู้คุณ ดวงตาสวรรค์จะมองเห็นเรา แล้วก็จะเกื้อกูลเรา จะทำให้เราเป็นที่รักของคนที่พบเห็นเรานะคะ จะทำให้คนแบบรู้สึกเมตตาสงสารเรา เวลาเราไปประกอบหน้าที่การงานอะไร ก็จะเกิดความผาสุก เกิดความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของเราอย่างอัศจรรย์ หนึ่ง เราต้องมีความกตัญญูต่อบุพการีของตน สอง เมื่อนำสิ่งใดเข้ามาในบ้านแล้ว คุณต้องปฏิบัติบูชา และหลังจากนั้นคุณก็เลือกเอาว่า คุณอาจจะสวดมนต์ทุกเย็น หรือมีเวลาทุกเช้า แต่คุณต้องพยายามสวดมนต์ คุณต้องมี ของคุณที่คุณจะต้องไปทำตรงนั้นนะ เหมือนมุสลิมที่เขาจะต้องสวดมนต์เช้าเย็นทุกเวลาที่เขาจะต้องให้เวลากับการสวดมนต์ เขายังต้องทำเลยนะคะ แล้วคุณเป็นชาวพุทธ พระคุณอยู่เต็มหิ้ง พระคุณอยู่เต็มหอเนี่ย คุณกลับแบบปล่อยปละละเลย ปล่อยให้สกปรกรกรุงรัง ไม่ทำความสะอาดสถานที่หิ้งพระของคุณ แล้วความโชคดีจะเกิดขึ้นกับคุณได้ยังไง คุณจะให้สิ่งเหล่านี้ไปคุ้มครองรักษาคุณได้ยังไง เพราะพลังจิตของคุณ คุณไม่เคยบ่มเพาะ คุณไม่เคยสั่งสมพลังจิต แล้วก็คุณไม่เคยทำอะไรไว้ในลักษณะอย่างนั้น มันก็เป็นการยากนะคะ มันก็เป็นการยากมากที่ว่า จะทำให้เราประสบผลสำเร็จทันตานั่นเองนะคะ อันนี้ก็ฝากนะคะ เอาไว้ด้วยนะคะ จากเคล็ดลับนะคะ ของอาจารย์ yasothara ศิริภาประภากร ในการปฏิบัติต่อพระมงคลมหาลาภของคุณแม่บุญเรืองโตบุญเติมนะคะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีโชคดีนะคะ แต่ถ้าฝากอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีกรณีพิเศษที่เรามีเรื่องทุกข์ร้อนนะคะ ไม่ว่าแต่เรื่องของขาดเงินขาดทอง หรือเราปรารถนาโชคลาภนะ โชคลาภไม่ใช่ว่าเราต้องไปซื้อลอตเตอรี่หวยรวยเบอร์ แล้วเราจะต้องถูกต้องอะไรเสมอไปนะ ทุกคนต้องคิดว่าความหมายของคำว่าโชคลาภนั้นก็คือ ความโชคดีที่เราออกไปแล้วมีคนรัก คนชอบ คนเมตตา คนเกื้อกูลเรา แล้วก็คนให้ทาง ให้เงิน ให้ทอง ให้โอกาส ให้คำสอน แล้วก็เอาเรามาเป็นเพื่อน นี่คือความโชคดีของชีวิต อย่าไปตีว่าโชคลาภนั้นคือจะต้องเป็นถูกหวยรวยเบอร์ ได้เงินได้ทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ไม่ใช่นะคะ ความโชคดีมีหลากหลายเหลือเกิน แต่ขอให้เป็นความโชคดีเถอะค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วที่เรายังได้ประสบพบเจอกับความโชคดี กับโอกาส กับสิ่งที่มันจะมีเข้ามาในชีวิตของเรา กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ